การทดลองนำเสียงที่ถูกอ้างว่าผู้พูดคือโจไบเดนซึ่งเป็นเสียงที่ถูกเผยแพร่ในช่วงเลือกตั้งสหรัฐที่ผ่านมานะคะจากระบบก็ตรวจสอบก็ระบุว่าเป็นเสียงที่ทำจาก AI ค่ะ หรือการตรวจสอบภาพที่ถูกเผยแพร่ใน Social Media นะคะซึ่งเมื่อเข้าระบบการตรวจสอบแล้วก็พบว่าเป็นภาพที่ทำขึ้นจาก AI เช่นกันค่ะ นี่เป็นการตรวจสอบให้ดูว่า AI นั้นสามารถทำได้หลายอย่างนะคะแต่ก็สามารถตรวจสอบได้ว่ามาจาก AI หรือไม่ได้เช่นกันค่ะ นายณัฐกรปลอดดีบรรณาธิการแฟลชเช็คเอเชียตะวันออกเฉียงใต้ AFP นะคะระบุว่าจากตลอดระยะเวลา 5 ปีที่ผ่านมาที่ทำงานด้านนี้นะคะก็พบว่ามีการใช้ AI สร้างข้อมูลเท็จในเรื่องของสุขภาพแล้วก็ด้านการเมืองมากที่สุดค่ะโดยสิ่งที่น่ากลัวน่ากังวลนะคะก็คือการส่งต่อข้อมูลเท็จในแอปพลิเคชัน LINE ที่ไม่ใช่สาธารณะนะคะอาจจะทำให้ผู้รับข่าวสารนั้นได้รับข้อมูลเท็จซึ่งผู้ใช้สื่อก็ควรจะรู้เท่าทันค่ะ
ผมค่อนข้างมีความหวังกับเรื่องของ disinformation misinformation ในไทย เนื่องจากว่าผมมาเห็น ชาวเน็ต netizen ที่เขา active ในโพสต์ที่เขาเอาความข้อเท็จจริงมาแย้งนะครับ
ขณะที่วันนี้นะคะผู้เข้าร่วมงานมีหลากหลายกลุ่มทั้งนักเรียนนักศึกษารวมไปถึงคนทำงานที่สนใจด้านเทคโนโลยี AI ค่ะเข้าร่วมชมนิทรรศการและก็ร่วมฟังเสวนาในหัวข้อต่างๆตลอดทั้งวันซึ่งผู้ร่วมงานคนนี้นะคะก็บอกว่าสามารถนำความรู้ที่ได้รับฟังวันนี้ไปพัฒนางานของตนเองได้ค่ะ
รู้สึกว่าเป็นการอัปเดตเทรนด์มันก็สำคัญเหมือนกันเพราะรู้สึกว่า AI มันก็เข้ามาใกล้ขึ้นทุกทีทุกทีแล้วก็ตัวเองเป็นคนทำงานด้านคอนเทนต์อยู่แล้วอะค่ะรู้สึกว่า AI ก็น่าจะช่วยทำงานได้เยอะแล้วก็การอัปเดตเทรนด์ใหม่ๆมันจะช่วยให้แบบเราทำงานได้ง่ายขึ้นแล้วก็สะดวกขึ้นแล้วรวดเร็วขึ้นแล้วลูกค้าจะได้รับประโยชน์มากยิ่งขึ้นค่ะ
โดยงานนี้นะคะก็จะจัดขึ้นอีก 2 วันค่ะซึ่งตลอด 2 วันก็จะมีผู้เชี่ยวชาญด้านนวัตกรรม AI มาถ่ายทอดแล้วก็แลกเปลี่ยนความรู้ค่ะในวันพรุ่งนี้นะคะหัวข้อที่น่าสนใจก็คือนวัตกรรมเชื่อมนโยบายกับประชาชนรวมไปถึงเรื่องการปรับตัวต่อการเปลี่ยนแปลงในยุค AI ในอุตสาหกรรมสื่อค่ะซึ่งงานเสวนาก็จะเริ่มตั้งแต่บ่ายโมงเป็นต้นไปค่ะ นอกจากงานเสวนาแล้วนะคะก็อยากจะชวนคุณผู้ชมมาชมนิทรรศการค่ะซึ่งจุดนี้นะคะเป็นหนึ่งในทั้งหมด 6 จุดค่ะที่ทางไทย PBS ได้เปิดให้ชม AI นวัตกรรมของไทย PBS เองค่ะเป็น AI ผู้ประกาศข่าวนะคะซึ่งก็ด้านนี้นะคะก็คือจะเป็น AI ของคุณเจษฎาส่วนด้านนี้นะคะก็คือเป็นตัวเป็นคุณเจษฎาจริงๆนะคะซึ่งก็ได้เห็นว่า AI นั้นสามารถทำได้หลายอย่างค่ะ ในอนาคตนะคะเราก็อาจจะได้เห็น AI ของคุณเจษฎาไปนั่งอ่านข่าวคู่กับคุณวันวิสาก็อาจจะเป็นไปได้ค่ะ
ขอบคุณครับคุณวิภาครับนี่คุณเจษฎาจริงๆนี่อยู่ตรงนี้ครับอันนั้นคุณเจษฎา AI นะครับขอบคุณมากๆครับ
กำลังจะถามอยู่พอดีเลยว่านี่เจษฎาจริง ๆ หรือว่าเจษฎา AI เจษฎาตัวจริงนะคะที่นั่งอยู่ข้างดิฉันค่ะ
ครับ